สวัสดีครับ มาพบกับผม fluk phichaya กับเรื่องเล่าชวนขนหัวลุก ในวันนี้จะมีเรื่องราวใดที่จะทำให้คุณผู้ฟังขนหัวลุก ไปสดับรับฟังกันได้เลยนะครับ ขนหัวลุกในวันนี้นั้น จะเป็นเรื่องราวของผู้ชายท่านหนึ่งซึ่งคลุกคลีอยู่ในวงการบันเทิง วงการการแสดงศิลปินตลกและนักร้อง เขาเองได้มีโอกาสไปแสดงที่ต่างจังหวัด และมีโอกาสได้พักในโรงแรม ซึ่งการเข้าพักในโรงแรมของเขาในครั้งนี้ จะทำให้เขานั้นต้องจดจำไปตลอดชีวิตอยู่ว่า
เรื่องราวมี
เมื่อเขาได้มีโอกาสไปแสดงโชว์ที่สถานบันเทิงหรือจะเป็นร้านอาหารสักแห่งหนึ่งเมื่อเขาและทีมงานเสร็จสิ้นภารกิจหลังจากการแสดงได้จบแล้ว เขาจึงได้พากันไปตระเวนหาโรงแรมพักบริเวณใกล้ๆเคียง เขาเองจึงพากันไปที่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงแรมสภาพที่ค่อนข้างจะเก่า แต่สภาพโดยรวมแล้วเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างที่จะดูดีและสะอาดเรียบร้อย เนื่องจากช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลการท่องเที่ยวทำให้โรงแรมส่วนใหญ่นั้นจะเจอห้องพักเต็ม ซึ่งเหลือเพียงโรงแรมนี้เพียงแห่งเดียวเท่านั้นที่มีห้องพักว่างค่อนข้างที่จะหลายห้อง เขากับทีมงานจึงไม่รีรอที่จะเข้าไปเลือกดูห้องพัก เนื่องด้วยว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างเก่าทำให้ต้องใช้การเดินขึ้นบันไดเพียงอย่างเดียว เพราะโรงแรมนี้ไม่มีลิฟต์ เมื่อเลือกห้องพักก็ได้เสร็จสรรพแล้ว ทีมงานจึงได้นำกุญแจห้องแจกจ่ายไปยังสมาชิกทุกคน ตัวผู้ชายคนนี้นั้นได้ห้องพักชั้น 3 ซึ่งคนอื่นจะได้ห้องพักชั้น 4 ทุกคน แต่เขาเองก็ตัดสินใจว่าจะเลือกห้องนี้ เนื่องจากว่าสัมภาระข้าวของของเขานั้นค่อนข้างที่จะมาก เขาเองก็ไม่อยากจะเดินขึ้นตึกหลายๆชั้น เขาจึงเลือกห้องชั้น 3 เมื่อได้กุญแจห้องแล้วเขาจึงยกกระเป๋าเก็บสัมภาระขึ้นไปบนห้องพัก ทันทีที่เขาเอื้อมมือเข้าไปเพื่อบิดกุญแจแล้วผลักประตูเข้าไปนั้นปรากฏว่า ประตูนั้นได้ตีกลับมาหาเขาอย่างรุนแรงเหมือนกับมีคนผลักหรือลมแรงๆกระแทกเข้ามา แต่เขาก็สงสัยว่าลมจะมาจากทิศทางไหน เพราะว่าโรงแรมแห่งนี้ หน้าต่างปิดสนิทไม่มีทางที่ว่าลมจะผ่านเข้ามาได้ แล้วสภาพห้องก็ค่อนข้างที่จะอับพอสมควร แต่เขาเองก็ไม่คิดอะไรเขาจึงพักกับหัวหน้าคณะในห้องนี้ เมื่อถึงเวลาตอนค่ำหลังจากเขาลงมาทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจึงขึ้นห้องเพื่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อที่จะอาบน้ำพักผ่อน ระหว่างที่เขารอหัวหน้าคณะอาบน้ำอยู่นั้นเขาเองเกิดอาการปวดท้อง เขาจึงขอหัวหน้าเข้าไปเข้าส้วม หัวหน้าจึงได้ออกมาแล้วให้เขาปลดทุกข์อย่างสบายใจ ระหว่างที่เขานั่งปลดทุกข์อยู่นั้นเขาเองก็ได้มองไปทั่วห้องน้ำเขาก็คิดจินตนาการอะไรของเขาไปเรื่อยๆ จนเขาไปสะดุดอยู่ณจุดจุดหนึ่ง ซึ่งจุดนั้นก็คือขอบฝ้าของเพดานห้องน้ำมีรอยสีแดงๆ ยาวตลอดแผ่นฝ้า เขาจึงเอะใจว่าเอ๊ะรอยนี้มันรอยอะไร เขาก็หลังจากที่นั่งมองและพิจารณาอยู่นาน เขาจึงตัดสินใจเดินออกจากห้องน้ำแล้วไปถามหัวหน้าคณะว่าหัวหน้ารอยที่สีแดงๆนั้นมันคือรอยอะไร หัวหน้าก็บอกว่าอ๋อคงจะเป็นปูนแดงแหละมั้งคงไม่มีอะไรหรอก เขาก็บอกว่าเอ๊ะใครจะเอาปูนแดงมาติดในห้องน้ำเขาจึงด้วยความลังเลของเขา เขาจึงตัดสินใจเอาสายสุขภัณฑ์ที่ทำความสะอาดเวลาเข้าห้องน้ำนั้น ฉีดไปที่รอยสีแดงๆนั้น ทันทีที่เขาฉีด เขาจึงได้ตกใจเพราะรอยสีแดงๆนั้น ได้ย้อยหลดลงมา เป็นลิ่มลิ่มลิ่มเขาจึงตัดสินใจเหยียบฝาชักโครกแล้วก็เอามือไปลูบที่รอยนั้น แล้วเอามาพิสูจน์ดมทำให้เขาถึงกับช็อกเพราะว่ากลิ่นนั้นเป็นกลิ่นคาวซึ่งคล้ายๆกับกลิ่นคาวของเลือด เขาเองแรกๆเขาก็คิดไปต่างๆนานาแต่พอได้ดมพิสูจน์แล้วทำให้เขาถึงกับใจเสีย เขาจึงตัดสินใจเดินออกมาหยิบโทรศัพท์เพื่อโทรหาเพื่อนในห้องว่าห้องของเพื่อนเขานั้นมีรอยสีแดงๆหรือไม่ เขาจึงโทรบอกว่านายห้องนายมีคราบอะไรสีแดงๆบนห้องน้ำหรือเปล่า เพื่อนเขาเลยบอกกลับไปว่าไม่มีนี่ แล้วตัวผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าเอ๊ะมึงมาดูห้องกูหน่อยว่าห้องกูมีคราบอะไรสีแดงๆก็ไม่รู้ เขาเองเพื่อนของเขาเองจึงได้ลงจากชั้น4มาที่ห้องเขา ด้วยความที่ว่านิสัยขี้เล่นเหมือนกัน เขาจึงเดินไปห้องน้ำโดยสีหน้าสบายๆว่าคงไม่มีอะไรหรอกอาจจะเป็นแค่คราบอะไรบางอย่าง แต่พอไปถึงห้องน้ำแล้ว เพื่อนของเขาถึงกับผงะเมื่อพบว่ารอยสีแดงๆนั้น หยดลงมาลักษณะคล้ายๆกับเลือด ด้วยความน่าเสีย เขาจึงออกมานั่งกันบนขอบเตียง สักครู่หนึ่ง เขาได้ยินเสียงเหมือนเสียงผู้หญิงหวีดร้องเสียงแหลมมากๆ เขาเองจึงได้สะดุ้งแล้วกระโดดกันมาอยู่ตรงกลางเตียง ณช่วงนั้นเขาสายตาของเขาได้เหลือบมองไปยังห้องน้ำเขาเห็นร่างอันเลือนลางของผู้หญิงคนหนึ่งมีลักษณะผมยาวลอยออกมาจากห้องน้ำแล้วทะลุออกไปยังหน้าต่างทันใดนั้นเองเขาเองถึงกับกลัวแบบสุดขีด เขาจึงตัดสินใจโทรไปที่เคาน์เตอร์ด้านล่างว่า พี่คิดยังไงให้ผมมาพักห้องนี้นี่ถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมาพี่จะทำยังไงเคาน์เตอร์ด้านล่างเขาก็พูดกลับมาว่าน้องเป็นอะไรเหรอเขาเองก็ได้บอกว่าพี่ให้ผมมานอนห้องที่มีผีได้ยังไงเนี่ยเคาน์เตอร์ก็บอกว่าน้องผีเผลอมันมีที่ไหนกันพี่อยู่ที่นี่มาหลายสิบปีแล้วพี่ยังไม่เห็นเจออะไรเลยน้องคนนั้นผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าพี่อยู่มาหลายสิบปีของพี่ก็จริงพี่อาจจะไม่เจออะไรแต่ผมมาพักแค่ไม่กี่วันนี้ผมเจออย่างงู้นอย่างนี้แล้วเป็นผู้หญิงด้วย ด้วยประโยคคำพูดที่ว่าแล้วเป็นผู้หญิงด้วยจากน้ำเสียงที่เถียงของเคาน์เตอร์ด้านล่างเขาจึงเงียบลงแล้วผู้ชายคนนั้นก็ตอบกลับไปว่าพี่ช่วยส่งใครมารับผมทีตอนนี้พวกผมกลัวกันมากผมไม่กล้าออกจากห้องเลยพี่ทางเคาน์เตอร์จึงส่งผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมารับเขาที่ห้องเขาจึงตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าเก็บกระเป๋าออกด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าไอ้ข้างบนที่ว่าเป็นรอยสีแดงๆนั้นมันคืออะไรเขาจึงบอกให้ผู้ชายคนนั้นว่าช่วยไปเปิดดูให้หน่อยผมอยากจะรู้ว่าไอ้ข้างบนอ่ะมันมีอะไรผู้ชายคนนั้นจึงได้ไปหยิบเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งแล้วปีนขึ้นไปดูบนห้องน้ำผู้ชายคนนั้นจึงได้ใช้มือผลักฝ้าเพดานขึ้นแล้วก็ชะโงกหน้าขึ้นไปดูทันใดนั่นเองครับผู้ชายคนนั้นถึงกับช็อกอย่างสุดขีดเนื่องจากว่าเหมือนเขาเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนฝ้าเขาจึงตัดสินใจดึงมือลงแล้วเขาก็วิ่งออกจากห้องไปเลยแล้วพวกพักพวกทีมงานที่อยู่ในห้องก็พากันวิ่งออกมาข้างนอกโดยที่ไม่สนใจแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาเองกับทีมงานจึงได้ตัดสินใจว่าหากได้มารับงานณพื้นที่แห่งนี้จะไม่ขอพักโรงแรมนี้เป็นอันขาดและวันเวลาก็ผ่านไปเป็นปีเขาจึงได้กลับมาที่นี่เขาในแต่ในใจเขาก็อยากรู้ว่าสิ่งที่เขาเคยเจอนั้นมันคืออะไรกันแน่เมื่อหลังจากพักผ่อนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจึงได้ออกมาเดินหาซื้อของกินเขาก็ได้พบกับพ่อค้าปลาหมึกย่างลูกชิ้นย่างอยู่แถวนั้นเขาจึงได้สอบถามว่าพี่ครับพี่พอจะรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับโรงแรมนี้บ้างหรือไม่ครับพี่คนที่ขายปลาหมึกย่างเขาก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้อะไรนี่น้องมีอะไรเหรอผู้ชายคนนั้นก็ได้บอกไปว่าพี่ผมไปพักโรงแรมนี้ชั้น3ห้องนี้พี่ผมเจอผีหลอก ผู้ชายคนที่ขายปลาหมึกเขาก็มองหน้า แล้วเขาก็บอกกลับไปว่า น้องเองเหรอ ที่พักห้องนั้น น้องรู้หรือเปล่าว่า ห้องนั้นน่ะ เคยมีผู้หญิงไทยกับชาวต่างชาติได้พักห้องนี้เป็นรายเดือน แต่ว่าได้เกิดปากเสียงทะเลาะวิวาทกัน ทำให้ฝ่ายผู้ชายนั้นเกิดทำร้ายร่างกายผู้หญิงถึงแก่ความตาย และจึงได้เอาศพไปซ่อนไว้บนเพดานห้องน้ำ กว่าจะมีคนไปพบศพ ก็ปรากฏว่าศพของผู้หญิงคนนั้นที่อยู่บนเพดานนั้น ได้มีสภาพเปื่อยเรียบร้อยแล้ว ทันใดนั้นเองเมื่อผู้ชายคนนั้นได้ทราบเรื่องราวจากคนที่ขายปลาหมึก เขาจึงได้กระจ่างแล้วว่าสิ่งที่เขาพบเจอนั้นคืออะไร และเขาเองก็ตัดสินใจไปทำบุญให้ผู้หญิงคนนั้น เพื่อที่ดวงวิญญาณของเธอจะได้ไปสู่สุคติและไม่มาวนเวียนหลอกหลอนคนอื่นอีก สำหรับเรื่องเล่าชวนขนหัวลุก หากคุณผู้ชมต้องการติดตามเรื่องเล่าชวนขนหัวลุก โปรดติดตามได้ทางช่องผม fluk phichaya ขอบคุณครับ